สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอท่าดิบนะคะ เพลงย่ำละแง้นนะคะ มีทั้งหมดอยู่สี่ท่าด้วยกันนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ท่าที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สามค่ะ ไปด้านซ้าย ไขว้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สี่สุดท้ายนะคะ ไขว้ไปด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นก็เริ่มชุดใหม่เดิมนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ หน้าเดียวนะคะ ลองไปเริ่ม